ครับ ขออนุญาตครับ เรียนท่านประธานวุฒิสภา นะครับ ผมนายกิติพงษ์มหารัตนวงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการกพนะครับ เป็นผู้แทนในการชี้แจงในวันนี้นะครับ ในส่วนของนะครับ ผลงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับแผนแม่บทนะครับ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นที่ ยี่สิบ การบริหารการบริการประชาชนและประสิทธิภาพของภาครัฐนะครับ แผนย่อยที่ห้า การสร้างและพัฒนาบุคลากรภาครัฐนะครับ ซึ่งมีเป้าหมายนะครับ บุคลากรภาครัฐ ยึดค่านิยมในการทำงานเพื่อประชาชน ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสำนึก มีความสามารถสูง มุ่งมั่น และเป็นมืออาชีพนะครับ โดยมีเป้าหมายตัวชี้วัดนะครับ คือดัชนีผูกพันของบุคลากรภาครัฐ และสัดส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กระทำผิดกฎหมายลดลง การดำเนินการของสำนักงานกพนะครับ สำนักงานกพนะครับ ได้มีการ นะครับศึกษาและก็ปรับปรุงนะครับ ในส่วนของปัจจัยต่างๆ ที่จะส่งผลต่อการผูกพันนะครับ ซึ่งได้มีการปรับปรุงเครื่องมือนะครับ แล้วก็ได้มีการวัดนะครับ ในส่วนของเครื่องมือนี้โดยมีการสำรวจนะครับ ดัชนีความพึงพอใจ ของข้าราชการนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้สำรวจแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของการประมวลผลเนี่ยนะครับ ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ จะมีผลออกมาเนี่ยประมาณเดือนกันยายนนี้นะครับ ดังนั้นเรามีเครื่องมือในส่วนของการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของความผูกพันองค์กรแล้วนะครับ สำหรับนะครับแผนการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินกิจกรรมที่สามนะครับ ปรับเปลี่ยนการบริหารทรัพยากรบุคคล ภาครัฐสู่ระบบเปิด เพื่อให้ได้มาและรักษาไว้ ซึ่งคนเก่ง ดีและมีความสามารถอย่างคล่องตัวตามหลักคุณธรรมนะครับ ซึ่งในส่วนของประเด็นนี้สำนักงานกพนะครับ ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบหลักนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้สำนักงานกพได้ ดำเนินการนะครับเป็น เก้า กิจกรรมด้วยกันนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะครับ เรื่องของการพัฒนาระบบการทำงานด้านบริหารทรัพยากรบุคคลในรูปแบบดิจิทัลนะครับ สำนักงานกพได้พัฒนานะครับ ระบบสารสนเทศทรัพยากรบุคคลนะครับ หรือเรียกว่าระบบ ดี พี เอส นะครับ ซึ่งระบบนี้จะเป็นระบบที่สนับสนุนการทำงาน ในข้าราชการพลเรือนสามัญได้ทุกส่วนราชการนะครับ ดังนั้น เครื่องมือนี้นะครับ จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในเรื่องของการบริหารงานบุคคลแบบอิเล็กทรอนิกส์ครบวงจรนะครับ ซึ่งมีหน่วยงานนะครับที่ทางสำนักงานกพได้ถ่ายโอนข้อมูลเข้าสู่ระบบนี้นะครับ แล้ว เก้าสิบสี่ ส่วนราชการนะครับ เมื่อมีการอัปเดตข้อมูลจากส่วนราชการจะออนไลน์ Data เนี่ยครับมาที่ สำนักงานกพอัตโนมัตินะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องขยายไปให้ครบทุกส่วนราชการเพื่อให้ประเทศเราได้มีข้อมูลในภาพรวมของประเทศแบบออนไลน์เรียลไทม์นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลทะเบียนประวัติข้าราชการอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรงนี้ในบทบาทหน้าที่ของสำนักงานกพเราก็ได้ทำในส่วนของฐานข้อมูลนะครับเพื่อที่จะมาทดแทนกพเจ็ดนะครับเป็นกพเจ็ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับตอนนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับก็รายงานให้ที่ประชุมแห่งนี้ทราบนะครับในส่วนของเป็นกระดาษนะครับตอนนี้เราก็มีแผนที่ ดำเนินการในการสแกนนะครับกระดาษทั้งหมดเข้าสู่ระบบด้วยนะครับแต่ในอนาคตเราก็จะใช้เป็นดิจิตอลทั้งหมด นะครับ กิจกรรมที่สองนะครับการศึกษาบทบาทหน้าที่และความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งทางการเมืองและ ฝ่ายประจำนะครับตรงนี้สำนักงานกพได้รวบรวมข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ของข้าราชการการเมือง ของประเทศไทยและจัดทำเอกสารรวบรวมสรุปบทบาทหน้าที่ของข้าราชการการเมืองคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีผู้บริหารท้องถิ่น แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับ ในส่วนที่สามนะครับการศึกษาการขยายอายุเกษียณราชการสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐตำแหน่งต่างๆนะครับตรงนี้ในส่วนตรงนี้นะครับทางสำนักงานกพก็ได้ศึกษาในลักษณะงานต่างๆตำแหน่งต่างๆนะครับสภาพทางกายภาพซึ่งอาจไม่สามารถขยายอายุเกษียณได้นะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์บำเหน็จบำนาญนะครับซึ่งในส่วนของกระบวนการนี้ก็ทางสำนักงานกพเราก็ได้นะครับเสนอในอกพไปหลายครั้งแล้วนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเราก็ได้ทำโฟกัสกลุ่มกับหน่วยงานแล้วก็จะเข้าเสนอใน อกพอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้เองนะครับ กิจกรรมที่สี่นะครับในเรื่องของการสำรวจอัตราเงินเดือนและรายได้ รวมของเจ้าหน้าที่ของรัฐในกลุ่มตำแหน่งและสายงานต่างๆในส่วนราชการและองค์กรภาครัฐทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้ก็เราก็ได้จัดทำรายงานนะครับซึ่งนะครับทางทางสำนักงานกพจะจัดทำรายงานนี้แล้วเสร็จนะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้ครับผม กิจกรรมที่ห้านะครับการศึกษา ระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลภาครัฐที่สนับสนุนให้เกิดการหมุนเวียนสับเปลี่ยน ถ่ายเทกำลังคนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับตรงนี้ทางสำนักงานกพเราศึกษาตั้งแต่เรื่องของนิยามของเจ้าที่ของรัฐเลยนะครับเพื่อที่จะทำสโคปในการสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้นะครับสิ่งที่เราทำเสร็จไปแล้วก็คือเรื่องของการประกาศนะครับใช้หลักเกณฑ์การส่งเสริมการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังคนภาครัฐนะครับในกฎกพนะครับว่าด้วยการย้ายการโอนหรือการเลื่อนข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับซึ่งได้ทั้งประเภททั่วไปวิชาการและอำนวยการนะครับ รวมทั้งนะครับได้ศึกษานะครับรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะครับอื่นๆของรัฐในการกำหนดเรื่องของการโอนนะครับหรือการ ปรับปรุงการเทียบตำแหน่งต่างๆนะครับ สำหรับการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับหรือ เอช อาร์ Audit นะครับกพ.ก็ได้วางระบบเรื่องของการรายงานนะครับให้มีรายงานการบริหารทรัพยากรบุคคลประจำปีของส่วนราชการนะครับและเราก็ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นต่างๆด้วย นะครับ สำหรับการสำรวจความคิดเห็นความผูกพันนะครับซึ่งเราได้ กำหนดในส่วนของปัจจัยต่างๆไว้ด้วยกันสิบปัจจัยนะครับแล้วก็ลำดับการผูกพันนี้ไว้สามระดับนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้นะครับ การติดตามนะครับและการให้ความเห็นในกระบวนการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับสำนักงานกพ.ก็ได้วางระบบเรื่องการตรวจสอบและการให้ความเห็นเกี่ยวกับคำสั่งการบริหารทรัพยากรบุคคลของส่วนราชการต่างๆนะครับมีผู้แทนกพ.ในอกพ.ส่ง กระทรวงนะครับเพื่อที่คำแนะนำและชี้แนะอกพ.กระทรวงในในการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎระเบียบต่างๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของการประเมินผู้บริหารส่วนราชการนะครับทางสำนักงานกพ.และกพล.นะครับได้ร่วมการออกแบบนะครับแล้วก็วางหลักเกณฑ์เกี่ยวกับวิธีการประเมินผลการปฏิบัติราชการของผู้บริหารของส่วนราชการนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้เริ่มนะครับใช้แล้วตั้งแต่หนึ่งตุลาหกสี่เป็นต้นมานะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นภารกิจหลักของสำนักงานกพ.ก็คือเรื่องของการดึงดูดกำลังคนรุ่นใหม่นะครับที่มีศักยภาพเข้าในระบบราชการนะครับในส่วนนี้ทางสำนักงานกพ.นะครับก็ได้วางยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็ได้มีแนวทางในการจัดสรรทุนรัฐบาลนะครับ ปีหนึ่งประมาณห้าร้อยทุนนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับผมจะไม่กล่าวในที่นี้นะครับเรามีระบบ ฮิป นะครับก็คือระบบข้าราชการ ผู้มีผลสัมฤทธิ์สูงนะครับมีระบบ New Wave นะครับก็คือในส่วนของที่เราจะรีครูทคนเก่งคนดีนะครับเข้ามารับราชการ นะครับ กิจกรรมที่หกนะครับเรื่องการปรับหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการให้ข้าราชการปฏิบัติงานที่หน่วยงานอื่นนะครับหรือว่า secondment นะครับและหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการบรรจุบุคคลที่มีความชำนาญสูงจากนอกระบบราชการเข้าสู่ระบบราชการนะครับ ทั้งสองทั้งสองหัวข้อนี้นะครับสำนักงานกพ.กำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็คาดว่านะครับจะเสนอในส่วนของอกพ.ได้ประมาณเดือนกันยายนนี้นะครับในเรื่องของ lateral entry นะครับ กิจกรรมที่เจ็ดนะครับการศึกษานะครับระบบการจ้างงานรูปแบบใหม่ในภาครัฐนะครับซึ่งตรงนี้ทางสำนักงานกพนะครับก็มีข้อเสนอการปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการจ้างภาคการจ้างงานภาครัฐในรูปแบบใหม่นะครับเพื่อปรับปรุงหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการจ้างภาครัฐในโดยเสนอนะครับคพรนะครับก็คือคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการนะครับในการปรับลักษณะงานและคุณสมบัติเฉพาะของกลุ่มงานของพนักงานราชการกลุ่มงานเชี่ยวชาญ เฉพาะและกลุ่มงานเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ โดยที่จะให้มีความยืดหยุ่นคล่องตัวนะครับในการจ้างมากขึ้นนะครับ และได้จัดทำร่างนะครับเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติงานนะครับที่รองรับชีวิตและการทำงานวิถีใหม่นะครับซึ่งในเรื่องนี้เราได้ทำคู่มือและเสนอกพนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของที่เสนอครม.อยู่นะครับ กิจกรรมที่แปดนะครับเรื่องการพัฒนาความรู้และทักษะของบุคลากรภาครัฐเพื่อรองรับการทำงานภายใต้ภาวะวิถีชีวิตใหม่นะครับซึ่งในในส่วนตรงนี้นะครับกพก็ได้พัฒนาแพลตฟอร์มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Learning Platform นะครับเพื่อให้ในส่วนของข้าราชการนะครับที่เข้ารับราชการใหม่นะครับได้มีการศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องรายวิชาต่างๆในรูปแบบออนไลน์นะครับซึ่งตรงนี้ก็เริ่มทำแล้วก็เสร็จแล้วในตั้งแต่หนึ่งธันวาคมหกสี่เป็นต้นมานะครับ ได้จัดทำเส้นทางการพัฒนาข้าราชการนะครับในกลุ่มข้าราชการแรกบรรจุกลุ่มผู้มีประสิทธิมีประสบการณ์กลุ่มหัวหน้างานแล้วก็กลุ่มอำนวยการและกลุ่มบริหารนะครับ ได้ได้ได้ ได้ทำแพลตฟอร์มนะครับเรื่อง โอ ซี เอส ซี Learning Portal นะครับซึ่ง ได้ มีความความร่วมมือนะครับกับไทยมอกนะครับแล้วก็มหาลัยต่างๆนะครับเพื่อในการพัฒนาในส่วนของรายวิชาต่างๆนะครับ มีการติดตามนะครับการจัดทำประมวลจริยธรรมขององค์การบริหารงานบุคคลนะครับและองค์กรต่างๆนะครับว่าในส่วนของตรงนี้นะครับมีองค์กรที่ทำหน้าที่ที่จะต้อง จัดทำประมวลจริยธรรมเนี่ยจำนวนสามสิบหกองค์กรนะครับ โดยประมวลจริยธรรมประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วนะครับยี่สิบสององค์กรนะครับและอยู่ระหว่างการจัดทำร่างประมวลอีกสิบสี่องค์กร นะครับ กิจกรรมสุดท้ายนะครับกิจกรรมที่ที่เก้านะครับเรื่องของการศึกษาเพื่อพัฒนาบทบัญญัติเกี่ยวกับการจัดระเบียบบริหารทรัพยากร บุคคลภาครัฐนะครับสำนักงานกพนะครับได้จัดทำ สรุปข้อศึกษาเบื้องต้นเกี่ยวกับแนวแนวคิดและเนื้อหาทางวิชาการเกี่ยวกับ อำนาจและหน้าที่และรูปแบบของการจัดทำองค์กรหน่วยงานกลางบริหารงานบุคคลภาครัฐของประเทศต่างๆและอยู่ระหว่างการประสานงานกับสำนักงานปยปและสำนักงานคปลในการดำเนินการต่อไปครับจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณครับท่าน ผู้ช่วยเลขาธิการกพ.